สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวปูทั้งหลายนะคะ ตัวตนของชาวราศีกรกฎชัยชนะความสำเร็จเดือนนี้เป็นเดือนวินาศ แต่ดาววินาศเป็นเกษตร บางครั้งไม่คาดคิดได้มาโดยไม่ตั้งใจ ได้มาแบบฟุกๆไม่คาดหวัง ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎและชาวราศีกรกฎทั้งหลาย ไม่ต้องคาดหวังกับสิ่งใดนะคะ คุณจะได้ไม่ผิดหวังค่ะ การงานชาวราศีกรกฎการงานพุ่งทะยานขึ้นค่ะ พร้อมมากสุดๆ พร้อมสู้ พร้อมเคลียร์ พร้อมทุกอย่าง จะเคลียร์ทุกอย่างที่ขวางหน้า ชาวกรกฎฮึดสู้ทุกรูปแบบ โดยพละกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ทิศทางทางด้านการงานค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ หมออ้อยขอเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีกรกฎและชาวราศีกรกฎทั้งหลาย ยิ่งหลังเดือนกรกฎาคมไปแล้ว ดวงชะตาของชาวกรกฎเกี่ยวกับเรื่องการงาน พุ่งทะยานมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินรอเงินนะคะ รอรอรอ มีคนใส่พานมาให้ไม่รอเกอร์คิดมากสารพัดทุกเรื่องราวนะคะ ชาวกรกฎเกี่ยวกับเรื่องเงิน โฟกัสไปในจุดที่ใช่ก่อน ชาวลัคนาราศีกรกฎส่วนมาก จะคิดไปก่อนทั้งๆที่ไม่ได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎจะต้องอย่าเพิ่งคิดก่อนนะคะ ให้ลงมือทำก่อน คิดก่อนนะมันดี แต่ลงมือทำได้เลย ก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณคิดก่อนเป็นสิ่งที่ดี เราคิดกะการไว้ล่วงหน้า แต่ต้องพร้อมที่จะลงมือทำด้วย แล้วทำแล้วก็ต้องได้ก่อเกิดประโยชน์ด้วยไม่ใช่คิดพอทำแล้วก็เจ๊งแล้วก็จอดอย่างเนี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ด้วยศักยภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎ เราอยู่กับความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่อยู่กับจินตนาการ เพราะฉะนั้นทำแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ หมออ้อยเอาใจช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณและเงินก็จะเข้ามานะคะ ถ้าการงานคุณขยันการเงินเข้ามาแน่นอนค่ะ ความรัก คนคู่ คนที่มีคู่นะคะ คู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกัน ดาวเสาร์เล็งลัคนา ให้ตัดทิ้งเรื่องเก่าๆไปได้เลยค่ะ ให้ร่วมหัวช่วยเหลือเกื้อกูลกับคู่ครอง ให้ปรองดองปรับจูนเข้าหากันให้ได้ดี ลืมภาพเก่าๆไปเสียเลยนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีเสน่ห์มากมายนะคะในเดือนเมษายนมิถุนายนนี้ สร้างความมั่นคงในชีวิตไปได้สวยค่ะ จบเพื่อเกิดใหม่ ในแบบที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นการ ชาวลัคนาราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อยู่ที่ตัวของคุณเป็นคนกระทำ สรุปแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎชาวปูทั้งหลายนะคะ คุณต้องจบกับเรื่องเก่าให้ได้ และดวงชะตาของคุณพลุแตกค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ new look ชาวกรกฎช่วยสร้างอนาคตคุณจะเป็น the winner ได้เลยค่ะ แล้วจะประสบผลสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ความไว้วางใจด้วยศักยภาพของชาวกรกฎ คุณจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนรัก คุณต้องทำให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจ ดวงชะตาของคุณก็ประมาณนี้ในเดือนมิถุนายน หมอขอฝากคลิป สิบสอง ราศีในช่อง YouTube ดวงชะตาเอช่อง YouTube ของท่านชื่อ ของหมออ้อยชื่อ เห็นไหมคะพูดแล้วมันจะเพลินไปเลยนะคะ มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา ชมได้ถามช่องทางทาง TikTok ทาง Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อย ดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ขอหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมออ้อย สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพร ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน การเงินของท่านขอให้มีโชคมีลาภการเงินหลั่งไหลนะไหลมาเทมาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมหวังสำเร็จในทุก อย่างที่ท่านตั้งใจรอคอยสุขภาพร่างกายครอบครัวของท่านร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ